เรื่องความเชื่อความศรัทธาเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและโดยเฉพาะพระเกจิยุคเก่าพระกุยุคเก่าเนี่ยนะมันไม่สามารถจะลบล้างไปจากความเชื่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนไทยของเราได้นะ <coughs> และโดยเฉพาะบรรดาพระกุพระเก่าต่างๆเท่าที่ผ่านๆมาในอดีตนะตั้งเป็นร้อยปีมาแล้วนะจนถึงปัจจุบัน นะพระเครื่องเหล่านี้ก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่มีประสบการณ์อยู่เสมอๆในหลายๆกลุ่มนะหลายๆพิมพ์นะมีประสบการณ์ให้เห็นกันเด่นชัดฉะนั้นความเชื่อความศรัทธานี้นะมันจึงไม่มีทางที่จะลดน้อยถอยลงไป อันว่าพระเครื่องกับสังคมไทยนั้นเป็นของคู่กันนะและโดยเฉพาะ เครื่องรางต่างๆด้วยก็เช่นกันที่เกจิคณาจารย์ยุคเก่าสร้างเอาไว้หรือแม้กระทั่งพระเกจิหรือว่าอาจารย์ฆราวาสยุคปัจจุบันสร้างเสกขึ้นมาก็ตามก็ยังมีความนิยมนะถึงแม้จะไม่นิยมกันทุกคนนะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วกัน ส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อถือกันอยู่นะยังมีความเชื่อถือกันอยู่ และโดยเฉพาะ ในการที่เราสะสมนั้นนะมันก็อยู่ที่ใจรักนะโดยส่วนมากนะการสะสมของเก่าวัตถุโบราณก็ดีเครื่องรางโบราณก็ดีพระกรุหรือว่าพระเกจิคณาจารย์ยุคเก่าก็ดีนะในการที่จะเก็บสะสมนั้นนะมันจะแบ่งเป็นสองนัยยะ นะนัยยะที่หนึ่งก็คือเป็นเชิงธุรกิจนะค้ากำไรนะที่ว่าทำเป็นศูนย์พระหรือเป็นอะไรเนี่ยนะนะที่เราเรียกกันว่าบรรดาเซียนหรือเซียนทั้งหลายเนี่ย อันนั้นเขาสะสมในเชิงพาณิชย์นะในเชิงธุรกิจนะเรียกว่าซื้อมาขายไป แต่อย่างของผมเนี่ยผมสะสมในเชิงการศึกษา ใจรักนะศึกษา แล้วสะสมและสะสมก็เพื่อการศึกษาฉะนั้นจึงมีพระกุพระเก่า ค่อนข้างมากที่เก็บสะสมไว้และโดยเฉพาะสะสมเนี่ย เรียกว่าเป็นพระกรุเหนือจรดใต้กันเลยทีเดียวนะเหนือจรดใต้นะนิยมไม่นิยมเราไม่ได้สนใจตรงนั้นมีราคาแพงไม่มีราคาแพงไม่สนใจตรงนั้นสะสมทุกอย่างที่สามารถเสาะหามาได้ เก็บสะสมไว้แล้วก็ศึกษามันเรื่อยไปนะเพราะการศึกษาของเก่าวัตถุโบราณมันต้องใช้ประสบการณ์จริงๆมันจะใช้แค่ตำรับตำราหรือเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆอย่างเดียวไม่ได้นะประสบการณ์เนี่ยสำคัญสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะ เป็นประสบการณ์เรื่องของประสบการณ์เนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งส่วนเครื่องมือนอกจากนั้นนะเป็นรองอันดับสองลงไปนะ <coughs> ฉะนั้นจึงเก็บสะสมเอาไว้ค่อนข้างมากและที่ชมอยู่ในขณะนี้เห็นอยู่ในขณะนี้ในคลิปนี้ก็เช่นกัน ก็ถือเป็นพระกรุโบราณยุคเก่าที่ได้รับความนิยม และจัดสรรให้เป็นเบญจภาคีเบญจแปลว่าห้าภาคีเป็นว่าแปลว่าหมู่หรือกลุ่มนะ ถูกจัดให้เป็นกลุ่มหรือหมู่ห้าองค์ห้ากรุนะห้า ห้าเมืองนะห้าเมืองห้ากรุหรือว่า ซึ่ง ไอ้คำว่าเบญจภาคีในวงการพระเครื่องของเราเนี่ยมันมีหลายชุด ซึ่งมันกำเนิดเกิดขึ้นชุดแรกเลยก็คือเบญจภาคีใหญ่นะ มีแค่ชุดเดียวตอนแรกเลยที่กำเนิดเกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์อะไรก็ได้นะ สองก็คืออะไรสองก็คือพระผงสุพรรณกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีนะสามพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก สี่พระซุ้มกอนะจังหวัดกำแพงเพชรห้าก็คือพระรอดมหาวันนะ ก็คือ เมืองลำพูนนะอันนี้คือเบญจภาคีใหญ่หรือเบญจภาคีชุดแรก ที่เซียนอาวุโส ยุคเมื่อเกือบร้อยปีเนี่ยเขาได้จัดสรรเอาไว้ จากนั้นมาก็ได้มีจัดเบญจภาคีเพิ่มขึ้นอีกชุดหนึ่งก็คือเบญจภาคีเนื้อชินที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็มีห้าองค์เช่นกันนะ ในชุดนี้ก็มีห้าองค์นั่นก็คืออะไรพระล่วงหลังลางปืนนะหรือจะเป็นพระล่วงหลังลายผ้าหลังเรียบหลังอะไรก็ได้ทั้งสิ้นให้เป็นพระล่วงก่อนแล้วกัน ถือว่าหนึ่งพระล่วงนะ สองเอ่อก็เช่นการเมืองสุพรรณบุรีพระมเหสวนนะ สุพรรณบุรีเนี่ยมีพระที่อยู่ในชุดในกลุ่มเนี่ยถึงสององค์นะ พระมเหสวนของกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี สามนะพระท่ากระดานนะกาญจนบุรีพระเมืองกาญ สี่พระหูยานนะเมืองละโวหรือว่าเมืองลพบุรี ห้านะพระชินราชใบเสมานะ กรุวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเช่นกันจังหวัดพิษณุโลกนะห้าเมืองนะอันนี้ถือว่าเป็นพระยอดนิยมสูงสุดในบรรดาเนื้อชินหรือว่าเนื้อตะกั่วนะถือว่าเป็นเนื้อโลหะก็แล้วกันนะโลหะเป็นตะกั่วกับชินนะ ซึ่ง พระทั้งห้าองค์นี้นะมีประสบการณ์ค่อนข้างสูง มีศิลปะค่อนข้างงดงามการที่จะจัดพระเข้าในเบญจภาคีนั้นจะต้องพิจารณาหลักสองประการก็คือหนึ่งความงามเชิงศิลปะ สองประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์นะที่เกิดขึ้นจริงเห็นจริงนะมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์จริงนะจึงได้รับการจัดกันขึ้นมาหลังจากนั้นมาก็จะมีเบญจภาคีเหรียญเหรียญพระเกจิคณาจารย์ยุคเก่านะอีกห้าสำนัก จากนั้นมีเบญจภาคีพระปิดตามหาอุดเนื้อโลหะ พระปิดตาเนื้อผง เบญจภาคีเครื่องรางเบญจภาคีลูกอม แล้วแต่จะจัดกันขึ้นมา อันนี้เป็นเบญจภาคีสากลนะแล้วยังมีการจัดสรรเบญจภาคีประจำจังหวัดจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองอีก ฉะนั้นชุดเบญจภาคีจึงค่อนข้างเยอะนะแต่ที่ชมอยู่ในขณะนี้อันนี้เป็นเบญจภาคีหลักหรือเบญจภาคีสากล ซึ่ง เชื่อกันว่าพระทั้งห้าองค์นี้ยิ่งถ้ามารวมกันได้แล้วนี้พลังอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์นี้จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะเปรียบเหมือนลักษณะเหมือนไฟฟ้าเนี่ยมันชาร์จกันร่วมมัน spark กันมันจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะเพราะเนื้อโลหะเนี่ยนะเนื้อโลหะนี่จะเด่นเรื่องอะไรเรื่องทางแคล้วคลาดมหาอำนาจและคงกระพันชาตรีเป็นหลัก และประสบการณ์ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะก็เป็นเช่นนั้นจริงๆอย่างเช่นว่าพระล่วงหลังลางปืนนะ เราจะเอาพระล่วงหลังลางปืนของเอ่อ พิษณุโลกก็ได้นะ ไอ้ไม่ใช่ของในสุโขทัยของสุโขทัยก็ได้ของลพบุรีก็ได้หรือว่าพระล่วงสุพรรณบุรีก็ได้พระล่วงเมืองกาญก็ได้นะพระล่วงขึ้นหลายเมืองนะนะเมืองกาญก็มีเมืองชัยนาทก็มีนะขึ้นหลายเมือง และโดยเฉพาะตระกูลพระร่วงเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีหรือเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยพบกรุพระร่วงมากที่สุดในประเทศไทย นะ เออหลายๆท่านอาจจะไม่รู้อาจจะคิดว่าสุโขทัยหรือลพบุรีเนี่ยมีพระร่วงมากจริงๆแล้วไม่ใช่นะตระกูลพระร่วงเนี่ยพบที่สุพรรณบุรีมากที่สุดคาดว่ายี่สิบกว่ากรุนะเอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบกรุก็แล้วกันนะที่มีพระร่วงและโดยเฉพาะมีหลายขนาดมีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดเขื่องหรือว่าขนาดใหญ่นะอันนี้ก็คือเป็นพระที่ขึ้นทั่วๆไปเมืองหลักๆเมืองสำคัญสำคัญจะมีพระร่วงบรรจุอยู่นะ ส่วนพระธาตุกระดานนั้น มีที่จังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น ถ้าเป็นของเก่าแท้นะ เก่าแท้ๆเนี่ยมีที่กาญจนบุรีเท่านั้นไม่มีในเมืองอื่นเลยนะส่วนที่พบในเมืองอื่นนั้นเป็นการสร้างขึ้นมายุคหลังๆสร้างมายุคหลังๆแล้วก็เอาไปบรรจุกรุไว้มีอยู่ประปรายนะ แล้วมเหสวนก็เช่นกัน พระมเหสวนถ้าเก่าแท้ถึงยุคนี้เป็นของสุพรรณบุรีเท่านั้นคือกรุเดียวที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ส่วนที่ไปพบที่อื่นนั้นเป็นสร้างยุคหลังเช่นกัน สร้างขึ้นยุคหลังๆนะอย่างเช่นที่ กุ อะไรทางราชบุรีอะไรเนี่ยนะก็มีอยู่เป็นมเหสวนชินเขียวนะ ชินราชใบเสมาอันชินราชใบเสมานี้พบสองเมืองนะ ก็คือเมืองพิษณุโลกและเมืองสุโขทัย พบขึ้นสองเมืองแต่ว่าศิลปะแตกต่างกัน ของสุโขทัยจะไม่ได้รับความนิยม ของพิษณุโลกนิยมมากกว่านะก็มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่แล้วก็ยังมีฐานเตี้ยฐานสูง และก็สร้างขึ้นหลายยุคนะ ส่วนพระหูยานลพบุรีนั้นนะ ก็เป็นที่นิยมสูงสุดแล้วยังพบที่ไหนอีกพระหูยานก็ยังมีการพบที่จังหวัดชัยนาท นะจังหวัดชัยนาทและก็มีที่อยุธยา นะก็คือกุราชบูรณะนะ กุราชบูรณะส่วนที่สุพรรณบุรีหรือกุศรีรัตนมหาธาตุนั้นพบประปรายคาดว่าเป็นพระฝากกรุ นะเป็นพระฝากกรุมีการพบพระหูยานที่เมืองสุพรรณบุรีเช่นกันนะแต่ว่าพบน้อยเป็นของลพบุรีโดยตรงน่าจะเอามาฝากกรุไว้นะ คือพระทั้งห้าองค์เนี่ย เด่นที่สุดก็เรื่องคงกระพันชาตรีถ้ายุคก่อนเนี่ย เป็นพระประจำตัวของบรรดาผู้นักผจญภัยทั้งหลาย นะหรือบรรดานักเลงทั้งหลายนะหรือผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเนี่ยนะ เรียกว่าผู้ที่เสี่ยงภัยอันตรายนะนะจะต้องหาเรียกว่าพระครบห้าองค์เนี่ยและยังมีความเชื่อกันยิ่งกว่านั้นว่าถ้าผู้ใด แสวงหาได้ครบทั้งห้าองค์นี้ถือว่าเป็นบุญบารมี นะเพราะเป็นพระที่หายากมากๆนะหายากจริงๆนะถ้าได้ครบถึงห้าองค์เนี่ยถือว่าผู้นั้นนะมีบุญสัมพันธ์นะแล้วก็มีบุญบารมีอย่างแท้จริงอืม
อยากให้ท่านอาจารย์อธิบายคำว่าพระฝากกุนะฮะอาจารย์ฮะมันฟังแล้วค่อนข้างแปลกนะฮะ
อืม อืม พระฝากกรุก็คือพระนี้เรามีอยู่แล้ว สมมุติว่าเรามีพระในที่บ้านของเราเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเผอิญว่าที่วัดนะ เขามีการสร้างสถูปเจดีย์ขึ้นแล้วก็มีการสร้างพระนะทางวัดนะสร้างพระบรรจุจะสร้างไว้กี่พิมพ์ไม่รู้แหละบรรจุเป็นทางการกันเลย ไอ้พระฝากกรุก็คือบรรดาชาวบ้านทั้งหลายที่มีพระอยู่ก็เอาไปร่วมใส่ไว้ด้วย
อ๋อ
เป็นพระเก่าที่มีอยู่แล้ว ส่วนพระที่บรรจุนะเขาสร้างกันขึ้นใหม่ทั้งหมด
ครับ
เพื่อบรรจุเข้าไป เรามีพระเก่าอยู่แล้วเป็นพระกรุใส่เข้าไปอีก แล้วทีนี้ผ่านการเวลาไปร้อยปีสองร้อยสามร้อยปีเนี่ยกรุแตกขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยพบพระเนี่ยหลายยุคหลายสมัย
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าพระฝากกรุ
กุโอเค
ฮะ